นักกีฬาพร้อม ยกมือไว้ลูกยกมือไว้พร้อม เจ้าจอนแกยังอะไรมาพร้อมอะไรฉันยังไม่พร้อมเลย ยีดูลุงเพลินแกบอกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วกลับมานะลูก <laughs> อ่ะแต่ด้านนี้ครับ เส้นชัยพร้อมนะครับยกมือไว้โอเคนะครับพร้อมนะครับ นักกีฬา เข้าที่ นี่ดูครูกิ๊กนะครับดูครูกิ๊กนี่ อย่างนี้ลูกอย่างนี้คุณครูกิ๊กนะครับนี่เป็นนักวิ่งนะครับระดับมหาวิทยาลัยเลยนะครับครูกิ๊กนะครับ กีฬาเยาวชนแห่งชาติก็เคยไปมาแล้วนะครับครูกิ๊กนี่นะครับ มองไปข้างหน้านะลูก นะครับ อันนี้คือเข้าที่นะเด็กดูไว้นะครับเข้าที่แบบนี้ เขาบอกระวังกระดกตูดขึ้นเลยระวังกระดกตูดขึ้นนี่ดูครูกิ๊กนี่ นะครับตั้ง นี่ระวังนะครับยกนะครับตูดขึ้น นี่ดูเจ้าจอดเขาระวัง ขามจะพันกันแล้วจอด จอด โอ้จอดผมเมื่อยแล้วก็ฉันเห็นขาพันกันอยู่เนี่ยจะวิ่งยังไงเนี่ย อ๋อ เข้าที่ ระวัง ปล่อยตัวมาแล้วสีฟ้าขึ้นมาแล้วสีฟ้า สีฟ้า โอ้โหสีฟ้า
เอาได้ที่หนึ่ง
สอง นะครับชมพูที่หนึ่งฟ้าที่สองเหลืองที่สามแล้วก็
สีฟ้า บินได้ที่สอง สามที่
น้องเชฟครับน้องเชฟยังงงตัวเองอยู่เลยว่าไอ้ฉันมาวิ่งอะไรเนี่ย
ให้อภัยให้
ให้อภัยแม่สีแดงนี่แชมป์เยอะแล้วนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้ว โอเคนะครับสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ